สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูอาการหาง ลงเองนะครับ หรือว่าหางกระตุกนะครับ เกิดจาก สาเหตุอะไรหรือว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้รถคันนี้นะครับ ก็ รุ่น L5018 SP นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็รถใช้งานแค่100กว่าชั่วโมงครับ หางกระตุกหางลงเองนะครับ นี่นะครับ นี่หางลงเอง ดับเครื่องแล้วก็หางมันลงเองนะครับ แล้วก็เวลาสตาร์ทรถ หางก็ กระตุกนะครับ ประมาณ1 นาทีนะครับ กระตุกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาการ ยังไม่หนักมากนะครับ ต้องรีบแก้ไขปัญหาก่อนนะครับ ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหาก็ อาจจะทำให้เสื้อสูบอาจจะเป็นรอยนะครับ นี่นะครับเราก็ได้ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ยกหางให้สุดนะครับ แล้วก็ ปล่อย ไว้ดูนะครับ ว่าอาการ มันจะเป็นยังไงนะครับ ว่ากี่นาทีนะครับจะกระตุก เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ กระตุกแล้วนะครับ1 ครั้งครับ ประมาณ1 นาทีนะครับ อันนี้ก็ มาตรวจเช็ค ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็แจ้งมานะครับว่าหางมันกระตุกนะครับ นี่นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันกระตุกยังไงนะครับ อันนี้ก็ ต้องแก้ไข นี่ครับหางกระตุกเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็น คลิปอาการหางกระตุกนะครับ ก็เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆให้ดูกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเอาคลิป ปัญหาต่างๆนะครับ มาลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันครับ ปัญหาต่างๆนะครับ ก็มีทางแก้ไขนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับผมครับ สวัสดีครับ